สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกับวิถีไทยฟิน วันนี้เอาบรรยากาศสวนหย่อมในตัวเมืองติดกับทะเลสาบที่เมืองปารากาโน มาฝากท่านผู้ชมนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างจะมีหมอกควันนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้อากาศเริ่มที่จะ ต่ำกว่า 10 แล้วนะคะท่านผู้ชม ต้องพาท่านผู้ชมเดินชม นิดนึงนะคะ สะเทือนหน่อยนะคะท่านผู้ชมไม่มีไม้กันสั่นค่ะ อันนี้ต้นไม้ใบหญ้าเริ่มที่จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง อีกหน่อยก็จะร่วงหล่นไปตามกาลเวลา แล้วก็เหมือนกับ กระถางดอกไม้ ช่วงหน้าร้อนตรงนี้นะคะ ภายใน2 อาทิตย์เราก็คงจะต้องรื้อออกแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ยังสวยอยู่นะคะ แต่ว่าในบางส่วนมันก็เริ่มที่จะ แห้งตาย เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวค่ะ อันนั้นด้านหลังจะเป็น น้ำตก ไม่ใช่น้ำตก น้ำพุ น้ำพุ ที่ทางจังหวัด จัดมาไว้ให้ผู้ชมประชาชนได้พักผ่อนผ่อนคลายกันนะคะ วันนี้ต้อมจะมาตัด ต้นกู้ลินเลียตรงนี้ออกค่ะ เพราะว่าใบเขาเหลืองแล้วนะคะท่านผู้ชม ตรงนี้ต้อมต้องตัดออกค่ะ เคลียร์สถานที่ ไว้รอหิมะนะคะ เดี๋ยวหิมะตกลงมาแล้วมันก็จะ เวลาหิมะละลายมันก็จะทำความสะอาดได้ง่ายค่ะ บรรยากาศ น่าเดินเล่นนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นต้นปีระยะ ซึ่งเป็นไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม จะมีลูกสีแดงสดใสสวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวต้องพาท่านผู้ชมไปชมใกล้ๆนะคะ สวยค่ะท่านผู้ชม เป็นพวงสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้นกเขาก็กินนะคะ แต่บางคนเขาก็กิน แต่ว่าต้อมไม่กินนะ บางคนก็ไม่กิน บางคนก็กิน เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะท่านผู้ชม มันน่ากินจริงๆนะคะ แกล้งเขาให้เขาสั่นไหวเล่น แล้วก็ด้านหลัง เป็นต้นอะไรต้อมก็จำชื่อไม่ได้ สวยงามค่ะต้นนี้ ต้นนี้เวลาช่วงที่จะแตกใบใหม่ๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ก็จะสวยอีกแบบหนึ่ง แต่พอใบโตเต็มที่เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบๆ ที่จะเข้าช่วงฤดู เป็นช่วงฤดูฝนต่อฤดูหนาวค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นรถตู้ของต้อมเอามาทำงานแทนนะคะ เพราะว่าวันนี้รถประจำแผนกเอาไปเช็คความร้อนค่ะ คือความร้อนในที่นี้ไม่ใช่ความร้อนของมอเตอร์นะคะ แอร์อุ่นค่ะ แอร์อุ่น แอร์ร้อนนะคะ คือต้อมใช้รถมา2วันแล้ว แอร์อุ่นไม่อุ่นเลยค่ะ หนาวมือมากๆ ก็เลยเอาเข้าศูนย์นะคะ โอเคค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ ต้อมต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน แล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ